สวัสดีครับ
เจอตอนไหน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ พบกับสวัสดีปรีชาครับ
อือฮึเฮ็ดหยังครับ
มากับ ท่าน อาจารย์พศ ดรศิริศักดิ์นะครับมื้อนี้ที่ ซอยจุให้อาจารย์กินครับ
อ่า
เนื้อ มื้อนี้บ่มีเครื่องในนะครับ เพราะว่า อาจารย์เพิ่นบ่มักเครื่องในผมก็บ่มักคือกันนะครับ มัน
กินเครื่องนอกกันกินข้างนอกกันมื้อนี้
บ่ดี คือเครื่องนอกครับ
อืม
เนื้อชัยภูมินะครับเนี่ยบ่แพงครับโลละสามร้อยครับคันสนใจก็ เขาเอิ้นว่าหยัง แอดมาถามเนาะ
อ่า
แชทมาถาม
สนใจก็ไปซื้อได้โลด
สนใจไปซื้อได้รถ แถวนี้แหละชลกาเขานี่แหละครับ บ่หลายใหญ่ห้าง อืม จดจัดฟาดบึ้มนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้จะแซ่บเนาะ
ลองข้อลองข้อจังไรกัน
โอ้กินโคกดีครับอาจารย์เออ กินโคกเนาะบัดเข้ากันมา
ขาเชือก ขาเชือกขาเชือก
เอาตอน นาบ่ครับอาจารย์
โอ้ บางๆจักหน่อย
เอาสี ดีๆเนาะ
ดีๆบางๆ
อืม
ภาษาบ่ดีละ
โอ้ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับ นี่นาพดบ่
โอ้ กินเป็นบ่น้อ
<laughs>
ว้า
อืม
ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ครับ
โอ้เจียวเพียเจียวเพีย
จางบ่ครับ มันพอดี
อืมขมซะอีกขมซะอีกอืม
ขาดคมนี่ครับ
ขาดขมขาดขมผักใส่น้ำ
กินเนื้อต้องขมนะครับ
อืม
แต่ความรักต้องหวานนะครับห้ามขมขื่น
อืม
<laughs> นี่
อืม คือคือ
อันนี้อย่างครับน้ำปลาสิครับเนี่ย
อันนั้นก็น้ำ
น้ำปลาข้นเนาะ
น้ำขาเชือก
น้ำขาเชื่ออืม อันนี้
โอ้ มา
ถือว่าเป็นเนื้อดีครับนิ่ม
ยังบ่ฮู้จักรสข่อยจะค้ำกันนะ
อืม
อืมบ่ฮู้จักรสชาติไปคำแรกนี่
พี่น้อง เมื่อ บ่เกินครับเนี่ย นุ่มเนาะ
อื้อฮือ
ตอนหนาไปหน่อยแต่ว่าเนื้อดีครับเนื้อนุ่ม
อืมเอาบางกว่านี้หน่อยนะ
บางครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เห็นมีดจังไหม
นี่ก็ผักนอกพร้อม แก่ช้ำใน
แกจำไหน ไปจำมาจากทางใด <laughs>
ผักผักอะไรโอ้โอ้นี่ด้วย
โอ
พอเราเอาไว้เอาไว้
้ มาตูมมาตูม
บักตูมยังก็
ตูม
ซาอุอินเดีย
ตุ ตูมซาอุตูมมาเลก็เรียกครับ นี่ตูมบ้านท่าน
ดรสุรินทร์
ดรสุรินทร์นะครับท่านพศ ดรสุรินทร์นะครับ
โอ้
มากินกับหอมนะครับ กินแล้วแปรงฟันครับเพราะฉะนั้นมันที่บ่หอม
แม่นบ่วิชาแม่นบ่
อืม แม่นครับแม่น
อืม คำที่สามเด้อเด้อพี่น้องอยู่เด้อ
อืม
เห็ดตองลอง อืม อืม
อืม
เจ้าหน้าเดี๋ยวพวก สามสิบกีบ ข้างใน
ไปเบิ่งแล้วมัน บ่งามปานใดครับ
อืม
ไปไปหล่ากับเพิ่น บ่แม่นไปสวยนะครับ ไปซื้อวังนึงน่ะไปหล่า
ไปละ ไปแรงบ่แม่นไปสวย
พี่น้องมาครับ พี่น้องหลายบ้านอาจารย์ครับ บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้
ฝนก็ตก
ฝนตกหมอกกะเซา
ดินดิน
อากาศเย็นๆหาแนวกิน
หาแนวกิน จะค่ำกันนะ
อืม
อืม อืม
มาเด้อครับ
อืม
ไว้สิบ่เอิ้นกัน ขมบ่พอต้องมะระจักหน่อยเด้อครับ
อืม
อืม
เพิ่มผมอยู่กันเด้อ
โอ้ยแซ่บคือกันกับมะระขี้นกนะมะระเยครับ หมึกแตง
กัดบักแตงเด้อพ่อ บักแตงกับบ่พันปอกกันเนาะกัดเลย อืม
อืมขอทาครับ กินบักตูมให้ น้องซ้ายก่อนเพิ่นอุตส่าห์เก็บมาให้
อ่าส่วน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 
โอ้
คุยคุยได้หลายคุยได้หลายมันจังแซ่บต้องคุยหลายๆนี่เอามานี่เอามาแล้วคุยตอนยังไงคุยเข้าไปผม
คุยอะไร
ข้าวคั่วไปพร้อมพริกข้าวคั่วกินน้ำ
โหระพานะครับอาจารย์
อืม
เพิ่นว่า เข้ากันอยู่เดะ
โหระพาเด้
เอ้าหัวผมไปใส่โอ้นี่
อืม โหระพา
โหระพาหน่อยหนึ่งครับ
อืม โอ้แต่ว่ากินน้ำบ่ได้เด้อมะระนี่ยังบ่เฒ่า
เอ้า
อืม
มากินเนี่ยกินกลมได้ครับ
อืมนี่แหละกัดบักแตงใช่บ่
หือ
อืม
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 อันใช้ผมเอิ้นหอม เปหอมเขียวเลย
หอมเป
สกลเอิ้นนครพนมเอิ้นอะไรครับ
หอมเป หอมเปหอมเป
หอมเปครับ
อืม หอมคือกัน
อืม ทางเลยบัดว่าเอิ้นว่าหอมเลยพอล่ะ
อืมหอมเลยเบิดล่ะ
หอมเลยครับ
หอมเลย
หอมเลย หอมเขียวเลยก็เอิ้น แต่ว่าอัน กินมานี่อันนี้เขาท่าครับนะ
อืม
ผักอัน
เวลากินพวกนี้มันต้องกินผักนำหลายๆมันจะฆ่ากันมันเป็นหักล้างเป็นเขาเรียกว่าอันหยังก็พวกพยงพยาธิมันไปหักล้างกัน
อ๋อ
คือบางคนเนี่ยไทยคนอื่นสิมองว่าเรากินอาหารบ่สะอาดแต่อันนี้มันเป็นอาหารดิบก็จริงแต่ว่าเวลานั้นเรากินแล้วเรากินผักพวกนี้เข้าไปมันจะเป็นยา
อืม นั่นบ่ครับ
อ่าขับล้างกันลงไปจากนั้นก็ตามด้วยน้ำล้างน้ำลงไปพร้อม
อันใดเหรอ
นี่แหละน้ำนี่แหละอ่าน้ำโคกเนี่ย
น้ำโคกน้ำโคก เป็นน้ำหมักเลยครับ น้ำหมัก น้ำหมักสูตรท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรศิริศักดิ์นี่แหละเราเฮ็ดมาบ่แม่นแอลกอฮอล์นะครับเนี่ยแต่ว่า
อืม อ่าอืมเข้ากันเข้ากัน
เป็นผลไม้ เดี๋ยวจะบอกสูตรหมักนะครับ อันนี้
ผู้เฒ่าผู้ดอกคนอีสานนี่กินแล้วรู้จักกินรู้จักวิธีแก้เด้อ
อันนี้
ผัก
อีสานเขาเอิ้นผัก
สะระแหน่
สะระแหน่ยอมคนละอันติ
คนละอันวะ
แม่นบ่ครับ
สะระแหน่
สะระแหน่
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เออตายคักบัดนี้
มิ้นท์
อืม Peppermint
<laughs> เปปเปอร์มินต์
อืม
อืม
ผู้เฒ่าสมัยก่อนพากินกันนี่ล่ะกินผักหลายๆผู้เฒ่า
อืม
แต่ก่อนบ้านเราเนี่ยอายุยืนกินอาหารสดสะอาดตามด้วยอ่าพืชสมุนไพร
อืม
อืม
อื้อมะระครับจังหน่อย
มะระพร้อมมีมะระมีถั่วฝักยาวผักหอมโอ้มีแต่เก็บมาจากแถวนี้แหละทั้งเบิดเลยเนี่ย
ปลูกเองนะครับเนี่ยท่านอาจารย์เพิ่นปลูกเองผักตัวแนวน่ะ
มื้อนี้ก็อากาศดี
เดี๋ยวมื้อหลังเราต้องไปกินโตก่อนไปไปเบิ่งโตก่อนแล้วก็มาซอย
โอ้
ไปลักมาจากคา
เอาจักขาหนึ่งเนาะ
ครับควายท่าน
อืม
ผศดรสุรินทร์เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราค่อยมากินเนาะมันสิแซ่บบ่มื้อหลัง
คุยหลายๆคุยคุยแจ่วหลายๆคุยเพี้ยแจ่วเพี้ยเรียกแจ่วเพี้ย
อืม ฝากไว้นะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของ
ครับ
กินอันนี้แล้วเราก็ต้องมีแนวแก้เนาะ
มีแนวแก้ก็กินผักเข้าไปหลายๆตามด้วยน้ำสมุนไพร
ผักนางหางหญ้า อืม น้ำสมุนไพรจังหน่อย
อืมเข้ากับสถานการณ์โควิดพร้อมนี่กินสมุนไพรหลายๆ
ฮักกันแพงกันนี่ต้องระวังนะครับ
ครับอยู่ไกลกัน
อันนี้ อยู่ไกลกัน <laughs> กะบ่มีหยังหลายเว้าสู่ให้กันฟังเรื่องอยู่เรื่องกิน เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าไปไสมาไสก็ป้องกันระวัง โควิดเด้อครับ เป็นห่วง
พ้อพ้อกัน อี พี สอง
พ้อกัน อี พี หน้า
อ่า อีพีหน้าเนาะ
นะครับ อี พี หน้า
จักมื้อใด
ก็ บ่เกินอึดใจรออืมคนคิดฮอดกันมันก็อยู่ห่างกันบ่โดนดอกเนี่ยก็มาพ้อกัน
สิ สิหาแนวแซ่บๆมากินให้เบิ่ง
แม่นครับ อาหารอีสานบ้านเรานี่แหละ อีสานนี่มีแต่ของกินหลายเนาะ
บ่อึดบ่อยาก
อ่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนทั้งหลายพุ่นน่ะอีสานชัยภูมิอะ
โอ้ยแม่นๆๆ
ย่างหลังทุ่งเหยียบแต่หลังเต่าเนาะสาวกอหญ้ากำขากระต่ายท่านว่า
อืม อืม
โอ้เห็ดก็เห็ดกระด้างดอกทอกระด้ง
ดอกทอกระด้งพู้นแหละเฮ็ดกระด้างบ่ธรรมดาเด้อ้
โอ ย
ชัยภูมิน่ะชัยภูมินี่เอ้ย
ชัยภูมินี่เอ้ยเนาะ
อืม
ก็
เอาไป
ฝากดูแล
ฝากดูแลสุขภาพทุกทุกคน
น้ำนี่เดี๋ยวชิมาบอกนะครับว่าหมักจังใดเป็นบ่แม่นก็พ้อกัน อี พี หน้าจังว่านะครับ
ว่ากันไปครับ
ก็โอกาสหน้าพาใหม่ก็พามาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ที่หาแนวครับผมครับครับสวัสดีครับ
เอาปิดกล้องก่อนก็พ้อกัน อี พี หน้าจังว่านะครับ
ว่ากันไปครับ
ก็โอกาสหน้าพาใหม่ก็พามาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ที่หาแนวครับผมครับครับสวัสดีครับ
เอาปิดกล้องก่อน